สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาสพปนครราชสีมาเขตหนึ่ง ก็จะพาสมาชิกของ บุคลากรที่รับผิดชอบงานทางด้าน เครือข่ายเทคโนโลยีเพื่อที่จะ อบรมและก็ปฏิบัติการเพื่อที่จะให้มีความรู้ในการ ดูแลรักษาและก็ช่วยเหลือ โรงเรียนต่างๆในศูนย์พัฒนา คุณภาพการศึกษาซึ่ง เราได้คัดเลือกตัวแทนของศูนย์มาศูนย์ละสามคนเพื่อที่จะ มาฝึกปฏิบัติในการ ต่อสาย Lan ในการเข้าหัวต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปดูแลระบบที่เรียกว่าระบบ เอ่อเครือข่าย พวกระบบเครือข่าย Wi-Fi นะครับ ที่ได้รับจัดสรรและก็จากสพฐ ในโครงการต่างๆซึ่ง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ความสามารถที่จะดูแลและก็บริหารจัดการ ในสิ่งที่ได้รับไปให้มี ประสิทธิภาพและก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการจัดการศึกษาครับ สำหรับศูนย์เทคโนโลยีก็ได้เปิด เครือข่ายนะครับ โดยการใช้เครือข่ายทาง Facebook และทาง ไลน์ เพื่อที่จะ ช่วยเหลือสมาชิกในเรื่องของการดูแลและก็ การให้ความ ช่วยเหลือนะครับให้คำปรึกษาต่างๆนะครับเราก็ได้ มี ความรู้อะไรเราก็จะมาเอาไว้บน Facebook ตลอดจนการ ที่ จะอบรมพัฒนาสมาชิกต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการติดตั้งระบบ Wi-Fi การดูแลระบบ อินเทอร์เน็ตของโรงเรียนนะครับเรามีเครือข่าย ที่สามารถที่จะให้บริการสมาชิกได้ ในทันทีและก็ติดตาม สมาชิกผ่านทางระบบเครือข่าย เราให้สมาชิกทุกคนได้ เข้ามาพบปะกันที่นี่เพื่อที่จะ ประสานงานกัน ให้ความช่วยเหลือกัน นอกจากนี้เรายังใช้เครื่องมือ อุปกรณ์ ทันสมัยหลายๆอย่างนะครับ มีโดยเฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบสัญญาณนั้นผู้ดูแลระบบจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมองเห็นสัญญาณ Wi-Fi ทุกตัวเพื่อที่จะบริหารจัดการเครือข่ายต่างๆ จากย่านความถี่นะครับ ง่ายที่สุดและก็ทันสมัยที่สุดก็คือการใช้ สมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น tablet หรือโทรศัพท์มือถือนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เป็น ชื่อว่า Wi-Fi Manager หรือ Wi-Fi Analyzer นะครับ ในระบบปฏิบัติการ Android เขาจะมีให้ดาวน์โหลด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าจะช่วยให้ผู้ดูแลระบบเนี่ยสามารถมองเห็นว่าการจัด Channel ต่างๆของ ระบบ Wi-Fi ไม่ให้มันชนกันนั้น หรือว่าให้มีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้นนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง มีความรู้ความสามารถนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะวัดได้ว่า ความแรงของคลื่นเป็นอย่างไรนะครับนะ อันนี้วัดแล้วก็มีเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ ยังมีตัวอื่นๆสามารถดูเป็นแบบ Channel ต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมีในหลักสูตรที่จะอบรมสมาชิก หรือจะดูเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือรูป ความถี่ของเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ บริหารจัดการให้มั่นใจว่า ระบบ Wi-Fi ที่เขตหนึ่งของเรา ใช้ได้ดีสุดยอดครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของที่จะ อบรมภาคปฏิบัติสำหรับครูผู้ดูแลระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนก็คือเรื่องของการ ต่อสาย Lan นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการต่อสาย Lan ก็จะมี หลักๆก็มีคีมนะครับ แล้วก็มีสาย นะครับ แล้วก็ หัว Lan เล็กๆเนี่ยครับ ก็ มันก็มีเทคนิคและวิธีการนะครับ ซึ่ง เราได้ทำเอกสาร ใบงานให้สำหรับผู้ที่จะ อบรมในวันนี้แล้วครับ ความหมายก็คือการเรียงสี เรียงสายแล้วก็เรียงสีให้ ถูกต้องตามรูปแบบของการเข้าหัวเข้าสายนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ไม่ยากนะครับ ก็ ใบงานสรุปง่ายๆก็คือ การเข้าสายที่ถูกวิธีแล้วก็ ใช้ได้ดีเนี่ย แล้วก็ ที่ไม่ดีนะครับก็คือ เข้าสายแล้วมันยังมีไอ้ส่วนที่เป็น เป็นปลอกนะครับ ชัดไหมชัด ชัดแล้ว เนี่ยครับถ้าแบบนี้ไม่ดี มันยังเปลือยอยู่นะครับ ถ้าเข้าให้ดีต้องเอาปลอกสีขาวเนี่ยดันเข้าไปข้างในแล้วก็ถึงค่อยหนีบ อันนี้พอต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชัดไหมครับชัด อันนี้คือถูกวิธี อันนี้ก็คือ ต่อได้ดีนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าปลอกสีน้ำเงินหรือปลอกสีขาวเนี่ยมันจะ เข้าไปอยู่ข้างข้างในด้วยเพื่อที่จะทำให้ สายแข็งแรง ไม่หลุดถ้าแบบนี้หลุดครับ แบบนี้หลุดใช้ไปใช้มานะครับเวลาดึงเข้าดึงออกก็จะหลุด นะครับ วันนี้ไป โรงเรียนบางโรงก็เห็นอุปกรณ์ต่อแล้วเป็นสนิม หัวแบบนี้พอถูกความชื้น นะครับก็เป็นสนิมบางอันบางทีก็หักออกมาตัวนี้หัก ถ้าตัวนี้หักเนี่ยต้องรีบ ต่อใหม่นะครับ นะต่อใหม่เพราะว่าพอใช้ไปใช้ไปเนี่ยสายมันก็จะ ถอนออกมานะครับใช้ไม่ได้เอาเราไปเข้าสู่การ ปฏิบัติการเข้าหัว Lan เลยครับ ด้านนี้คือด้านที่ใช้สำหรับตัดสายนะครับใส่สายเข้าไปแล้วก็ตัดนะครับ ตัด ตัดนะครับ นี่คือด้านตัด ส่วนตรงนี้คือตำแหน่งที่ใช้สำหรับการปอกสายนะครับ ควั่นสายนั่นเองนะครับควั่นสายหรือปอกสาย ก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงนะครับ นี่ก็จะสายก็จะ ถูก ปอกออกนะครับ ถ้าจะตัดทิ้งก็ใส่เข้าไปใหม่ <laughs> ที่เห็นเป็นใยนี่ก็คือ จะเป็น ไนลอนที่มีความเหนียวครับช่วยให้สายไม่ขาดนะครับ นะครับเป็นไนลอน ในการเข้าสาย Lan ก็ควั่นสายออกมาประมาณสัก สองเซนติเมตรนะครับหรือ ถ้ามีฝีมือหน่อยก็สักหนึ่งเซนครึ่งนะครับ นะแล้วก็แยกสี แยกสีแล้วก็จะเรียงสีตามสูตรนะครับ Type B นะครับขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับก็จะเรียงเรียงเสร็จแล้วก็หัวใส่ ใส่แล้วก็ครีมหนีบนะครับ สำหรับสาย Lan นะครับเมื่อ คว้านแล้วก็จัดเรียงสายเรียงสีนะครับขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาล จับบีบให้แน่นครับแล้วก็โยกซ้ายทีขวาทีนะครับเพื่อให้สายมัน เข้าแถวกันให้เป็นระเบียบนะครับ จะเห็นว่าปลายปลายสายเนี่ยมันยังไม่เสมอกันก็ ใช้ครีมตัดเฉือนออกสักนิดหนึ่ง นะครับเพื่อให้ สายทั้งแปดเส้นมัน เสมอกันนะครับเสมอกันแบบนี้นะครับ นะเพื่อที่จะใส่หัว Lan เข้าไป อันนี้มือเราต้องบีบไว้แน่นๆนะครับ นิ้วเราต้อง แข็งนะครับถ้า คนที่ มือขี้เกียจก็คงทำไม่ได้ต้องมือแบบ หรือมือแบบหยาบๆครับมือ มือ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 ขยันก็ได้อะ เสียบเข้าไปครับหงายขึ้นนะครับ หงายขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าหงาย นี่หู นี่หูอยู่ข้างล่างเอาหูไว้ข้างล่าง นะครับเสียบสายเข้าไปนะครับ เอาทำแบบนี้ก็ได้ ใส่เข้าไปนะครับ มือก็ยังคงกดไว้แน่นๆนะครับแล้วก็ดัน ดันปอกลงไปมันก็จะมีร่องอยู่ภายในครับมีมีร่องอยู่ภายในนะครับ นะ ก็ค่อยๆดันเข้าไปจนถึงสุด ที่ปลายสุดนี้ก็จะเป็น คล้ายๆฟันปลานะครับเป็นทองเหลืองที่แข็ง นะครับ แล้วก็ดันปลอก ปลอกสีขาวเนี่ย ปลอกนอกเนี่ยสีขาวให้เข้าไปประมาณ สามในสี่นะครับส่วนปลายสุดก็ดันให้สุดถึงนี่เลยนะครับปลายสายที่เราเรียงสีนะครับ เรียงสีเรา เรียงสี แล้วก็ปลอกสีขาวดันให้ไปสามในสี่คือไม่ก็จะชนกันพอดีครับก็ทำไว้แล้ว อันนี้ก็คือพร้อมที่จะ หนีบ ด้วยครีมนะครับนะเพื่อความมั่นใจก็ต้องดูครับท่องสีให้ขึ้นใจนะครับขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาล เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ หนีบสาย คนถนัดซ้ายอาจจะดูยากหน่อยนะครับก็ <laughs> ใส่เข้าไป ทำไงดี ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับให้ชน สุดทางนี้เลยนะครับโผล่มาทางนี้นิดนึง นี่คือครีมนี่คือสายก็ดันไว้นะครับอย่าให้มันถอยแล้วก็กด บีบลงแรงๆเลยครับบีบ สุดแรงเลย ครั้งที่หนึ่งอาย้ำอีกก็ได้กดอืม ครับเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยสวยงามนะครับ สวยงามเห็นครับว่าผมเป็นคนที่มีฝีมือใช่ไหมครับพอทำออกมางานก็จะดูเรียบร้อยนะครับขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาล นะครับ อันนี้ก็คือ เสร็จแล้วนะครับอีกปลายหนึ่งก็ทำเช่นกันนะครับเพราะว่าความยาวของสาย Lan เนี่ย การเลือกซื้อก็ต้องเลือกซื้อยี่ห้อ ดูนะครับคุณภาพที่น่าเชื่อถือนะครับนะถ้าใช้ไปนานๆจะรู้เองว่าจะต้องเลือกยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าสายเนี่ย จะต้องเข้าให้ดี ลักษณะของการเข้าไม่ดีมีตัวอย่างนะครับ อันนี้ อันนี้ผมแกล้งทำให้ให้เห็น เห็นว่าถ้าเข้าสายไม่ดีแล้วปอกตรงนี้มันอยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะเวลา ดึงเข้าดึงออกหรือนานๆไปสายนี่ก็จะหลุดออกมาเป็นพวงเลยนะครับ นะต่างกับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นะเราก็ต้องทำให้มันได้ ตาม ตามแบบที่ถูกต้องคือไอ้ที่หมุนๆอยู่เนี่ยนะครับ นะ จะเห็นไม่ยากนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้วิธีการฝึกฝนนะครับตาต้อง เอ่อแยกสีให้ออกให้ชัดเจนไม่งั้น ถ้าเรา แยกสีไม่ออกหรือดูไม่ไม่ชัดเนี่ยมันก็จะมีปัญหาต่อผิดไม่ได้เลยนะครับต่อผิดไม่ได้เลยจะไปคิดสูตรใหม่อะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ถ้าต่อผิดมันก็คือ ผิดแบบนี้ครับใช้งานไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นก็เราไปปฏิบัติกันเลยนะครับ ครับจะเห็นว่าการต่อสาย Lan นั้นไม่ยากเลยนะครับก็ให้มั่นใจในความรู้ให้มั่นใจในความสามารถและมีความตั้งใจที่จะทำนะครับเพราะว่าในโรงเรียนของเราเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปซื้อสายแล้วก็ มันไม่มีสายสำเร็จที่จะยาวเท่ากับความยาวที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อสาย Lan เนี่ยเราต้องซื้อมาเป็น กล่อง นะ อุปกรณ์ที่ทุกโรงเรียนต้องมีครับนะควรซื้อไว้สาย Lan ซื้อไว้เป็นกล่องครับกล่องหนึ่งประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย อันนี้ก็ประมาณแปดร้อย เลือกซื้อเอานะครับ พวกหัว Lan เนี่ยต้องซื้อไว้นะครับนะ เราก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับหลังจากอบรมนี้เราก็จะให้ตัวแทนศูนย์ทั้งสิบหกศูนย์เนี่ย ศูนย์ละสามคนเนี่ยไป ไปเวิร์กช็อปที่โรงเรียนนะครับเลือกโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเพราะเราจะให้เจ้า ตัวนี้ไปนะครับ ไปแล้วก็ครูที่ เขาก็จะมีเครื่องมือวัด นะ วัดสัญญาณคลื่นความถี่แล้วก็จัด channel ให้ได้นะครับให้ได้คุณภาพแล้วก็ต่อสายนะครับเราก็จะมีผลงานจาก ทั้งสิบหกศูนย์นะครับแล้วก็ก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าทั้งสิบหกศูนย์เนี่ยก็จะ เป็นผู้ประสานงานที่ดีและก็เป็นผู้ดูแลระบบที่ดีเป็นผู้มีความเสียสละ ในการทำงานเพื่อประโยชน์ทางด้านการศึกษานะครับก็เจอกันนะครับในโอกาสต่อไปครับ